ดูนะ เฮ้ย ใจน้อย ถ้าเจอมันถุงปลาลงดี
บอกปลดใช่ไหม
อืม ฮ่า ดู
มันมันในคลิปไม่ได้ว่าเปิดยกซึ่งลืมตัวความไม่รู้ทับเนี่ย
อืม อืม ไอ้เหี้ยนี่
น้ำเดินบุตรนั่นก็นายยาดุกไป
อืม
คน
ตรงนี้นะ
เออ
ลงเลยได้
แต่ตรงนู้นตกไม่ได้ก่อนเตียวไอ้ออมได้ป่ามง
เออน้ำลึกเลย
คือน้ำเขียวไว้ตรงนั้น
ลุกลุกแล้วได้เฉียวแล้วน้ำเพิ่งลง นะ เปลี่ยนคันเลยมันเปลี่ยนคันเลย
รถเทคสันมันนะเนาะ
ฮะ
ภาพนี้ภาพนั้นเลย
มันเปลี่ยนในมันเปลี่ยนไปในนี้เดียวนี่รุ่นในรอยห้าปอนด์
ไม่ มันติดเอมันติดไอ้โชว์มันเตือนมันแขเตือนก็ใหญ่แม่นี่
อ่า
ระวังไส้นี้มันแขเกิน
อ่า
อืม
ต้องเออ
อ่าได้แล้วได้เลยเดี๋ยวมึงนะเออเออ
แม่งหลบหลบหลบ
รถก็ไม่ไกลดีโอ้
หลบไปกันนี้นะ
กูก็เตรียมติดแล้ว
ต้นไอ้ขั้นนั้นคือปล่อยยาวปกติไปเลยแต่ยายท่าน ไอ้นี่มันสร้างมาพิเศษข้อเตือนนั้นคือไม่พิเศษ
แต่นั้นไม่ได้จังว่าไกลอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่ใคร
เออ
ไม่ใช่ใคร
ไม่ปล่อยรูดจนไกลไปนะ
มันแขเกินนะเรียนตรงนี้
อืม
ตอนหลังนี่ตอนหลังนี่
กินต้องเลยใช่ โอ้โหทางนี้มันมาโต เดินทางนี้ ก็มี
อุ้ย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 ตุกตุกตุกนี่ว่าเชียนไหม เหยียบไม่เชียน
มันกินลงไหนวะ
ใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้
ทีนี้เราตอนต้นเลย
เอาเยอะ
ใช้ได้
ใส่พวกเส้นออกมา
ไกลนี่
มันตัวตัวแล้ว ต้องตัวรู้ว่า
ชนดี
โอ้
รามา มั่วเหรอแกได้ยินไหมนะ